It's not my fault I've got five euros with it.
Well, don't go, don't go to it. This one. Is it this?
Here we go. Los Montesinos. We are here now.
Pretty.
Supermarket.
Ta. Yeah, I want patata.
Today we walk around Montesinos, yeah?
I want to get that one. Can we get patata?
Yes, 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 yes. Here you go, that shirt of Montesinos.
Montesinos.
ร้อนมากนะคะเพื่อนๆค่ะ เรามากันอีกทาวหนึ่งนะคะ พ่อใหญ่จะพาไปกินกาแฟแบบร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ นู่นรถรถตำรวจของสเปนนะคะ ไม่รู้ว่าเขามีเรื่องอะไรกันนะคะ ถึงจะมีรถตำรวจ เพราะว่ารถตำรวจเราไม่ได้มาให้เห็นง่ายๆนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็คือถังขยะใช่ไหมคะ
The pin.
ถังขยะสาวน้อยก็ตื่นเต้นกับถังขยะใหญ่เลยค่ะ อ่า แต่ละถังก็จะทิ้งไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ นี่ค่ะ นี่เรามาถึงทาวเขาแล้วนะคะ
What's the time?
Get that, Riz? Hey.
Yeah.
We are sit in the the bar. What is that called? This bar?
Esquino.
What?
That Esquino.
What's it?
I remember. Oh, I remember the one.
ตอนนี้เรามานั่งที่อ่าร้านบาร์เล็กๆ เรารอ เรารออ่าเครื่องดื่มมาเสิร์ฟนะคะเพื่อนๆค่ะ มีสั่งไปมีน้ำผลไม้อ่าพ่อใหญ่ก็จะดื่มเป็นเบียร์เย็นๆนะคะ แม่สมศรีก็จะดื่มน้ำกันค่ะเพื่อนๆค่ะซันล่าก็สั่งอ่าอาหารว่างสเปนมานะคะ ตอนนี้รอเขามาเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เครื่องดื่มเรามาเสิร์ฟแล้ว มีถั่วลิสงโรยเกลือมาเสิร์ฟให้เราแบบฟรีๆเลยนะคะ แม่สมศรีก็นี่ค่ะ น้ำน้ำผลไม้อ่าเป็นน้ำ pineapple น้ำสับปะรดค่ะ ลูกสาวก็สั่งน้ำดื่ม คุณพ่อก็คอแห้งอีกแล้ว ขอเบียร์เย็นๆนะคะ วันนี้เรามากันอีก town หนึ่ง ขับมาไกลก็สั่งมาแค่นี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เรามานั่งรับลมลมเย็นๆกันค่ะ
That thing I got for the pool and thirty-seven.
เค็มนะคะ ยิ่งเรากิน
thirty-three.
ยิ่งเรากินถั่วนี้ก็เหมือนว่าเรายิ่งต้องสั่งน้ำเพิ่มนะคะเพื่อนๆค่ะ ถั่วสดมาก ไม่มีกลิ่นเลยนะคะ นี่จะเป็นถนนเมนหลักนะคะ ก็จะ busy busy นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ที่เพื่อนๆเห็นตรงหัวมุมนั้นเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ นู่นพ่อใหญ่กับเด็กๆก็นั่งรอไปนะคะ นี่จะเป็นคนขายลอตเตอรี่ค่ะ มีลอตเตอรี่ขายด้วยนะคะ ที่สเปนค่ะ ไม่รู้ว่าใบละเท่าไหร่ และไม่รู้ว่าราอ่าออกยังไงนะคะ แม่สมศรีก็ไม่เคยซื้อนะคะ ลอตเตอรี่ของสเปนค่ะ เป็น town เล็กๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็น town เล็กๆ เรามาหาอะไรดื่มกันค่ะ มาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเสิร์ฟแล้วนะคะ
Cam's got to do a photo.
อ่าเมเมนูนี้เขาเรียกว่าอ่า what is that called Sana this menu?
Patatas bravas.
Patatas.
Say again.
Patatas Bravas.
Patatas bravas สอ่าจะเป็นเหมือนว่ามันฝรั่งทอดนะคะ เสิร์ฟมาพร้อมกับมะเขือเทศ แล้วก็มีเกลือโรยมานะคะ เพื่อนๆค่ะอ่าเมนูที่สาวน้อยชอบมากค่ะ จานเดียวก็กินไปเลยนะคะ พ่อใหญ่กับเด็กน้อยนะคะ นี่กำลังมาเสิร์ฟร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อร่อยไหมคะคนสวยค่ะ <coughs> ร้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ร้อนมากเลย อากาศร้อนๆ อากาศยิ่งร้อนเราเรายิ่งต้องมากินอะไรร้อนๆนี่ก็ไม่ใช่นะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
Bet they're hot then, aren't they? They're hot.
อร่อยไหมคะคนสวย อร่อยไหมอีได้ไหนซัมซอนแซ่บปะอืมลูกลูกก็หน้าบูดหน้าบึ้งเพราะว่าร้อนไม่มีแรงนะคะ เหนื่อยด้วยค่ะ ทริปนี้แม่สมศรีต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ เมืองที่แม่สมศรีอ่า town ที่แม่สมศรีมานี้ town นี้จะมีชื่อว่า Los Los Mon
Los Montesinos.
Say again.
Los Montesinos.
Los Montesinos ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ
One.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Mm.